เหลือง
เออ
ไม่ค่อยเหลืองนะพี่น้องเนาะ FC ทุกท่าน
<laughs>
ไม่ได้สนใจมันก็ไม่ได้ให้ค่ามึงขนาดนั้น
เออ
ที่จะโทรไปหามึงไม่ใช่
อืม
มึงไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นที่กูจะต้องไปรายงานมึงอะ
แม่กู มันนี่แหละมันสำคัญตัวเองมากอีเหี้ยนี่
ฮะ
เออ
เจ้าส่งข่าวบ่
ฮะ
เจ้าส่งข่าวบ่
โอ้ยจะไปส่งยังว่าแม่ข่อยเนาะ
อืม
เอาติ
แต่แม่ข่อยยังไม่ได้โทรหาเนาะ
เอาติ เออ
จะไปส่งให้หยัง
เอา
ก็ส่งแล้วก็บ่ได้หยัง
ฮัลโหลครับ
เอาเหรอ
ส่งข่าวข่อยไปได้พี่สั่ง
โอ้
ยังแม่เดี๋ยวผมโทรกลับครับแม่
ก็บ่ได้หยัง
ส่งข่าวผู้ใดล่ะ
ฮะ
มีอะไรด้วย
อีล่าตายอ่ะเด้มันว่าสุมข่อยส่งข่าวมัน
โอ้เชิงว่าข่าว ความคืบนงคืบหน้าเฮ็ดกำแพงกับ
อ๋อ
FC เพิ่นว่า FC อีลาตายมึงเอา
เออ เออ
มึงไปเคลียร์กับลุงพลเลยมึงอมเงินมึงเงินทอนเท่าไหร่อะไรน่ะ
ความไหน <laughs>
เออ
กูรู้กัน
ได้หลายปานใดมาแบ่งกันแหน่
ฮะ
แบ่งกันแหน่ได้หลายปานใด
แป้งยังไงเงินบ่ได้เข้าบัญชีข่อย
สิไปเอาหยัง ค่าแฮงก็เกือบบ่ได้อีก
เออ เงินบ่เข้าบัญชีข่อยจัก
<laughs>
เออ
บาท
เหือพย่อยขมับเหือย่อยหำอีก
เออ
อืม
เจ้าของ
เออ
เงินเขาโอนทางบริษัทเลยเออ
ลุงก็รู้ว่ามันเป็นยังไงเงินมันเป็นยังไงมายังไงเขาก็โอนเข้าบริษัทของเขาเองฮะ
เดี๋ยวถามดูบัดนี้อันประตูสุริยันจันทรา
เออ
จักเหลวก็
จัก
เขาเจ้า
บริจาคเด้อนี่เด้อ
แล้ว
บัดนี้เขาเจ้าโอนเงินเข้าบัญชีข่อยเด้
ฮะ
โอนเงินเข้าบัญชี
อ้าว
จะเอาไป
ข่อยเด้
แล้วจะเอาไปใช้แบบนี้
สายบาทนี่เอาบัดนี้
ว่าข่อยก็บอกว่าให้ไปฟ้องศาลเอาแล้ว
เอา
ว้าวไปฟ้องเงินในศาลกันดิ
จะเอาไปใส่บ่ เงินนั่นน่ะจะเอาไปใส่หรือบ่
ฮะ
ไว้
บ่เลยข่อยก็ไปเฮ็ดประตูนั่นเด้
เออ
ประตูไดบาท
ประตู
ประตูมันเสร็จ
นี่
ใด
ประตูสุริยันจันทรานั่นเด้
แล้ว
บอกมันเป็นอะไรประตูสุริยันจันทรา
ไอ้ที่เจ้าทำมาแน่ทางสักทางพระพรหมมาดิ
เออ เออ
ไอ้ที่มันประตูเหล็กกันนี่
อันนั้นน่ะ
เอ
เออ
อ
อันนั้นน่ะประตูนั่นน่ะ
นั่นแหละประตูสุริยันจันทู
เออ
จักแล้วเงินบ่ได้เข้าเฮาจักเทื่อ
เออ
เออเฮาเฮ็ดแต่
ข่อยมื้อคืนข่อยบอกว่าเลย
ค่าแรงข่อยก็ยังบ่ได้อยู่
มื้อคืนข่อยบอกว่าไงก่อบอกว่าอันไปฟ้องเอาเด้อ
เออ
อันแล้วก็เอาหลักฐานมาฟ้องเอาข่อยว่าจั่งซี้นะ
นะครับคิดท้าฟ้องเลยสิครับงาน
นั่นแหละ
อ๋อ
มาแล้ว
คอยกระเบ้าอยู่พี่น้อง
ประตูเดี๋ยวประตูสุริยันจันทรานี่เงินเข้าบัญชีเจ้าแม่นบ่
เออ
นี่นะพี่น้อง
เจ้าต้องไปแจกแจง
ไปเจแจงเขาเด้อบัดนี้เด้อเขาบ่จักนำเด้อเรื่องนี้เด้อ
มันบ่เกี่ยวข่อยอันนี้ บ่จักนำเด้อ
บ่เงินทอนเด้เงินทอนเด้มาแบ่งกันดี
เงินทอนตัวใด
เงินทอนมันก็เข้าวัดพู้นแหล้วเนาะ
วัดเครื่องนึงกรรมการเครื่องนึง
วัด
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
ทั้งเขาในกรรมการในครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่ง
เออ โอ
หลาย้แบบหลายอย่างคนน่ะสิเด้ออย่ามาเว้า
นี่ครับ นี่ครับ คนนี้รู้ดีครับเรื่องเงินประตูสุริยันจันทราเพราะว่าโอนเข้าบัญชีคนนี้ครับ
อืม
อันนี้มาเราไม่ได้โอนเข้าบัญชีโอ้ยดีแต่มันชื่อสอยคอให้ข่อยพี่น้องเอ้ยจัดเงินงานมันเกิดให้ก็
ชิดปากแบน เออ
เออ
ดีแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
เพราะว่าเงินแต่ละบาทเงินแต่สลึงหนึ่งกะพี่น้อง เรา
เออ
ไม่ได้ผ่านบัญชีข่อยเด้อ
ไปสั่งของแล้วเขามาส่งให้เฮาพี่น้องไม่ใช่ว่าจะไปซื้อที่โกบอนหรือไปซื้อที่
เออ
ไทยวัสดุ
ไทยวัสดุ ร้านอุปกรณ์พี่น้องเอ้ยเขาจ่ายเองเขา
เออ
มึงไม่รู้อีห่านี่ควาย
ลุงพลน่ะก็รู้ทุกอย่าง
ฮะ
อืม
ปล่อยตัวเบลเลอร์เลย
เพราะว่าลุงนี่ เขา
คุย
มาหมดคอกอ่ะ
รู้ทุกอย่างเพราะว่าคนที่ทำให้เขาก็คุยกันอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยมึงเอาคำไหนมาพูดอีควาย
เอาแล้ว
อืม
เอ้ย
อีส้นตีนนี่
ยัง เออยังไม่อยาก
เฮ้ย
เออ
ไม่อยากให้เชื่อ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยมันปั้นน้ำเป็นตัวได้พี่น้องเอ้ยซ้ำเดียวกับหมักแป้งเออ
โอ้แสดงว่ามันมีลงน้ำแข็งแสดงว่ามันมีลงน้ำแข็ง
แม่นจากแล้วน้ำแข็งบ่จากบ่จากน้ำมัน
อืม
ปั้นหน้าเป็นก้อน
นี่ก็ โอ
มัน
มันมีโรง้น้ำแข็งจริงชิด
บ่เป็น
แค่เรื่องนี้นี่เราก็รู้ได้เลยว่ามันเป็นคนปั้น
ซ้ำเดียวเนาะมึงก็หมักแป้งเนาะซ้ำเดียวเนาะเอาเดียวซะสูกูสิซอยดอก1,000เอาแ
ปั้นน้ำเป็นตัว
เอากูสร้อย 500เอา
ต่กู เออแต่ กูบ่ได้เงินกูก็สิยืมมาซอยซะดอกเอาเดียวซะสูพ่อเดียวล่ะเด้อเออ อีนี่ก็โอ้รีโนเวทบ่ได้พี่น้องเอ้ยเครื่องบินเข้าทางขวางพี่น้องเอ้ย
เออ เออ
ฮะ
สเตนเลสฮะ เข้าทางขวางเครื่องบินน่ะมันหลวม
แม่มันนี่
รีโนเวทกับเขาเสือกข้าวยิบเลยหมอซ้ายหัวลึด อีนี่นะไม่ธรรมดาสิเด้อ
เออ
<laughs>
โอ้เฮียสุดเร็วสุดพี่น้องเอ้ยอีนี่เนาะ
ใครชิดอ่ะ
<laughs>
ไม่กิน
ที่บอกกูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มันนี่นะครับ FC มันไม่เปิดหน้ามันเพราะอะไรพี่น้อง FC
ไม่กิน แม่ นี่ กินโลด
เพราะอะไร
หน้ามันเป็นขี้กากพี่น้อง
อ๋อ
ว่าสันบ่
ถ้ามึงแน่จริงเปิดหน้าเหมือนกับกูนี่อีควาย
เอาใส่ก็ใส่แว่นตาบ่หัวหน้า
อีมาดามลาตาอีมาดามลาเตอีควายมึง
โอ้ยคนเมืองไหลอยู่
บอกมึงแล้ว
กูด่ามึงด่าก็ไม่สมอีควายนี่พี่น้องก็ต้องฝังอย่างเดียว
บอกแล้วอย่าปลุกช่างตั้มนะคะ
อย่าปลุกกูกูด่ามึงห่อถ้ามึงตายไปเด้อมึงจื้อไว้โลด
นี่แค่ทางตั้มนะทั้งปูดชิดมึงตายไปนี้อีก
<laughs> อย่าถ้าแขวนถึงชิ้น
เออ มึงตายเลย
เอา แท็กทีมเดียวตายเลย
จริง
แล้วกูฝังคานี่เลยมึงเด้อมันนี่เด้อนี่กูขุดมึงเลือกเอาเลยหลุมใดมึงมากหลุมใดนี่
โบกปูนเลยบอกพี่ตั้ม
ฮะ
โบกปูนหลุด
ว้าย
มาแม่อีพี 2มาเร็ว
ทางคอนกรีตทับเลยแล้ว
เออ
มันสิเห็นมันลักลี่อยู่คืออย่างนี้เดี๋ยวนี้นะ
มึงเล่นผิดคนแล้วเล่นกับกูมันลักลี่พี่น้องมีความผิดเยอะแยะอีควายนี่
มีความผิดเยอะแยะมันไม่กล้าออกมา
ยังรู้จักมันน้อยไปอีสัตว์นี่พี่น้อง
สาธารณะแบบนี้หรอก อืม
เมื่อก่อนเขาออกจากมันเพราะอะไรพี่น้อง FC